สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำพู
ค่ำวานนี้หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดแพรคลุมป้ายเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยณบริเวณเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตวัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเสร็จแล้วได้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโยทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะรูปหล่อหลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลรูปแรกซึ่งมีนามเดิมว่าขาวโครถาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ที่อำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันเป็นจังหวัดอำนาจเจริญบิดามารดาชื่อว่านายพั่วกับนางรอดโครถาเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีได้สมรสกับนางมีโครถามีบุตรสามคนเมื่อใช้ชีวิตคู่ได้ สิบเอ็ด ปีจึงอุปสมบทณวัดโพสีปัจจุบันคือวัดบ่อชะเนงจังหวัดอำนาจเจริญสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายและจำพรรษาเป็นเวลาหกพรรษา ต่อมาเกิดความศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจึงได้ยติกรรมเป็นพระภิกษุสังกัดธรรมยุติกนิกายณวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานีหลวงปู่ขาวจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเวลาแปดปีจากนั้นได้เดินธุดงค์ตามหลวงปู่มั่นไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆรวมทั้งยังเคยเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมหลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นเวลารวมกันหลายปีด้วยหลวงปู่ขาวอนาลโยมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยยี่สิบหก สิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปี พรรษา หกสิบสี่ โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด และได้เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการพระราชทานเพลิงศพด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสงอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพลและศิษยานุศิษย์ได้กราบนมัสการพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน วัดเกศรศีลคุณ หรือวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการก่อสร้าง พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุอัฐิธาตุ และทรงเปิดพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์สมทบในการก่อสร้าง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือน และอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโย ทั้งนี้พิพิธภัณฑ์เกิดชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา พระราชภาวนาวชิรากร อินทวาย สันตุสโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพล ร่วมกับพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินสมทบทุนบูรณะเจดีย์ตั้งแต่ส่วนยอดฉัตรสำเร็จด้วยโมเสกทองคำสามชั้น ส่วนยอดสุดเป็นเจดีย์สำเร็จด้วยทองคำ องค์เจดีย์และทางเดินทำด้วยหินอ่อนไวท์คารารา พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์และทางเดินสู่เจดีย์แล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในจัดแสดงเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ใช้ระหว่างการออกจาริกปลีกวิเวกธุดงค์ไปยังพื้นที่ต่างๆ และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมทั้งจัดแสดงประวัติหนังสือสุทธิ ภาพสำคัญของหลวงปู่ขาวอนาลโย ในอิริยาบถต่างๆ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นพยุง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำพู และทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ซึ่งราษฎรต่างชื่นชมพระบารมี พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ทั้งนี้การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดหนองบัวลำพูถือเป็นครั้งแรกหลังจากเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทย วัดถ้ำกลองเพลเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายได้รับการประกาศตั้งวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเข้ามาครอบครองแผ่นดินแถบนี้ วัดถ้ำกลองเพลเดิมเป็นวัดร้างเนื่องจากไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาจนปี สองพันห้าร้อย หลวงปู่ขาวอนาลโยพระวิปัสสนากรรมฐานได้อาศัยวัดนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโดยใช้พื้นที่ที่เกิดจากหมู่ก้อนหินขนาดใหญ่ สามถึงสี่ ก้อนที่มีหลืบและชะโงกหินต่อมาภายหลังได้บูรณะก่อสร้างเป็นหลังคาคอนกรีตเชื่อมถึงกันทำให้พื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นห้องโถงขนาดใหญ่สามารถจุคนได้หลายร้อยคนเพื่อใช้เป็นที่บำเพ็ญสมณธรรมจนมรณภาพ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลลอฮ์ที่สองอิบนูอัลฮุชัยแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนกรุงอัมมานในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนจะพยายามสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อส่งเสริมและกระชับสัมพันธไมตรีความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้ารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ นายในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าพร้อมด้วยคณะนายทหารและข้าราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจก่อนจะเริ่มปีการศึกษาใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญสำคัญ ทรงเป็นอาจารย์พิเศษกองวิชาประวัติศาสตร์ ในปีการศึกษานี้ทรงสอนสองรายวิชาได้แก่รายวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยให้กับนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ห้าในฐานะรายวิชาบังคับ และวิชาประวัติศาสตร์ยุโรปให้กับนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่ในฐานะรายวิชาเลือกเสรี นอกจากนี้ยังทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์นำนักเรียนนายร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเพื่อให้นักเรียนนายร้อยสำเร็จการศึกษาออกไปเป็นนายทหารที่ดีของกองทัพและประเทศชาติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
เวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายกฤษอิ่มแสงประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ให้แก่โรงพยาบาลสามพรานจังหวัดนครปฐมโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีโรงพยาบาลสุรินทร์และโรงพยาบาลชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นางสาวจิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลชลบุรีโรงพยาบาลปทุมธานีโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาโรงพยาบาลสระบุรีและโรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี นายประเสริฐบุญสัมพันธ์และคณะจากสถาบันวิทยาการพลังงานหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านวิทยาการพลังงานรุ่นที่สามเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี นายณัชพงษ์ ลาวัลย์สิริและนางศรีสะอาดชั้นสามารถจากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ไอ ซี ยู ให้แก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี
พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดการประชุมวิชาการประจำปีทางเทคนิคการแพทย์ครั้งที่ สี่สิบสี่ ของสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดการประชุมวิชาการประจำปีทางเทคนิคการแพทย์ครั้งที่ สี่สิบสี่ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนจังหวัดชลบุรีซึ่งสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อ เอ็ม ที Gearing Up for Megatrends เพื่อเผยแพร่ความรู้และความก้าวหน้าทางวิชาการด้านเทคนิคการแพทย์และสาธารณสุขแก่นักเทคนิคการแพทย์และบุคลากรด้านสาธารณสุขที่สนใจ มีการอบรมเชิงปฏิบัติการและการบรรยายหลักทางเทคนิคการแพทย์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆในงานมีนิทรรศการผลงานวิชาการของนักเทคนิคการแพทย์ผลงานบัณฑิตศึกษาจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศและการแสดงอุปกรณ์ทางการแพทย์ สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวมสวริกรมหมื่นสุทธนารีนาถเป็นองค์กรวิชาชีพมีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพเทคนิคการแพทย์เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้มีคุณภาพ